มหาวิบากก็คือตรงกลางนะ8ดวงกลาง 3 3 3 3 3 2 3 2 3 2 3 2 3 1 3 1จำได้นะคะ ไล่จิตลงมาอีก35นำนะ35 35 34 34 34 34 33 33ใช่ไหมคะ และไล่ลงมาอีกเป็นรูปาวจระใช่ไหมฮะรูปาวจระทั้งหมดดูเป็นแถวแถวละ3 3 3ไล่ลงมาไล่ลงมาไล่ลงมาอย่างเงี้ยนะ35 34 33 32 30ใช่ไหมฮะและอรูปาวจระเนี่ยมีทั้งหมด ตัวเลขอยู่ในนั้นคือ30หมดเลยใช่ไหมคะนั่นแหละนะ ลงมาอีกค่ะโลกุตระจิต8หรือ40ไล่แถวแรกลงมาก็36ถัดมา36 35 34 33 33นี่2แถว ใช่ไหมคะ33มี2แถวก็คือแถวสุดท้ายกับรองสุดท้าย นั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้น ในส่วนของหัวข้อเนี้ยสังฆาในเนี่ยนะ เนี่ยหัวข้อสังฆาในคือการยกจิตเป็นประธาน และหาเจตสิกประกอบร่วมก็คือเป็นลักษณะ เอาตัวเลขไปใส่ในดวงจิตนั้นแต่รายละเอียดจะต้องมีการหาอีกนะคะอันนี้แค่แบบว่าเป็นหัวข้อหยาบๆนะ ส่วนตอนนี้ที่เราจะเรียนก็คือสัมปโยคะใน หัวข้อนี้ สัมปโยคะในคือการยกเจตสิกเป็นประธานหาจิตเกิดร่วม นะเนี่ยเรากำลังหาตัวนี้ว่าถ้าเจตสิกหนึ่งดวง เจตสิกหนึ่งดวงอย่างเช่นว่าผัสสะเจตสิกนะผัสสะเจตสิกหนึ่งดวงผัสสะมีสภาวะกระทบอารมณ์อย่างนี้นะ เจตสิกหนึ่งดวงนี้ไปอยู่ไหนได้บ้าง ไปอยู่กับจิตดวงไหนได้บ้าง เราก็ต้องมาดูว่าผัสสะเนี่ยเขาอยู่ได้หมดเลยทุกดวง เนี่ยค่ะผัสสะเข้าได้หมดเลยเพราะว่าจิตกับอารมณ์จะต้องมีการกระทบกัน เข้าใจใช่ไหมฮะเมื่อมีการกระทบทางตาผัสสะก็เกิดกระทบทางหูผัสสะเกิดใช่ไหมฮะคือกระทบทั้งหมดทางตาหูจมูกลิ้นกายหัวใจเนี่ย ว่าโดยรวมแล้วทั้งหกอย่างเนี่ยเขาเรียกหกทวาร มันจะต้องมีผัสสะเกิดทุกทวาร เพราะฉะนั้นเมื่อผัสสะเกิดทุกทวาร จิตที่เกิดโดยพิสดาร ในการรู้อารมณ์ทุกครั้งจะต้องมีผัสสะเกิดด้วยทุกครั้งทุกดวง เข้าใจนะคะทันไหมฮะ
ฟัง ฟัง
ยังไม่ทันเดี๋ยว ฟังก่อนก็ได้ค่ะ
ฟังไม่เข้าใจ
นะ ค่ะคืออย่างนี้ เดี๋ยวแม่ชีจะค่อย อุปมาตรงนี้ ว่าโดยเราก่อนนะว่าโดยเรา มีตาหูจมูกลิ้นกาย หัวใจ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ย เกิดแต่กรรมเก่า เกิดแต่อดีตกรรม นะเมื่อได้มาจากอดีตแสดงว่าเหตุอดีตดีทำให้ผลที่ปรากฏเนี่ยเต็มพร้อมก็คือตาก็เห็นหูก็ได้ยินเป็นต้น เมื่อเกิดลักษณะอย่างนี้แล้ว รูป ทั้งหมดเนี่ยเป็นรูปค่ะตาหูจมูกลิ้นกายหัวใจเนี่ยนะทุกอย่างเนี่ยเป็นรูป รูปเหล่านี้ ถ้าไม่มี นามธรรมมาอาศัย ก็เหมือนกับซากศพค่ะก็เหมือนกับศพ ศพซึ่งหายใจก็ไม่ได้ ตาก็มองไม่เห็นถูกไหมฮะ นั่นแหละ เมื่อ ตอนนี้เนี่ย ร่างนี้เนี่ยยังไม่ได้เหตุที่จะต้องไม่มีจิต จิตจึงเข้ามาเกิด ใน ตรงนี้ได้หมดเลยในร่างกายได้แต่เขาจะมี จุดที่เรียกว่า เขาเรียก center เนาะศูนย์กลางศูนย์กลางของที่จิตมาเกิดก็คือหัวใจ แต่ถามว่าถ้าตาไม่บอดมาเกิดได้ไหมตรงนี้เกิดได้เพราะจะต้องเห็น หูได้ยินเกิดได้ก็ต้องได้ยินเพราะนั้นจิตเนี่ยเมื่อมาเขาเรียกว่ามาอยู่อาศัยอยู่ที่หัวใจแล้วเนี่ยเมื่อเขาจะทำงาน ทางตาเขาก็มาทำงานที่นี่ ถ้าตาเปิดนะฮะ เรานึกถึงว่าถ้าเราหลับสนิท เปรียบเทียบนะ ถ้าเราหลับสนิทเมื่อไหร่ คุณลุงยังไม่ให้หลับนะคะ
อืม
<laughs> คุณลุงกำลังคิดตามเหรอนะคุณลุงกำลังคิดตามแซวคุณลุงนะคะ <laughs> เมื่อเราหลับสนิทเมื่อไหร่เนี่ยนะ เห็นก็เห็นไม่ได้
อืม
ได้ยินไม่ได้ยินอะไรเลยถ้าหลับสนิทจริงๆนะเสียงที่ดังแค่ไหนไม่ได้ยินค่ะคนนอนข้างถนนนะคะ คนที่เขาหลับข้างถนนเนี่ยเขาหลับสนิทจริงๆนะคะเสียงรถวิ่งไปวิ่งมาไม่ได้ยินเลย กลิ่นค่ะกลิ่นทุกอย่างที่เกิดทางตาไม่เห็นทางหูไม่ได้ยินกลิ่นจมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นก็ไม่ได้รสจริงๆแล้วในปากของเรานี่มีรสนะคะ น้ำลายมันมีรสนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าน้ำลายน่ะนะถ้าไม่ได้ขยับเขยื้อนเลยนะฮะน้ำลายเนี่ยจะมีกลิ่นแล้วก็ยังไม่พอมีรสออกเปรี้ยวนะคะ
โอ้โห
มันออกบูดค่ะ
อืม
<laughs> แต่ถ้าเรากลืนอยู่ตลอดเวลามันออกมาตลอดไงใช่ไหมคะ ต่อมน้ำลายเขาทำงานออกมาตลอดก็กลืนลงไปมันเหมือนผลัดเปลี่ยนเนาะมีการผลัดเปลี่ยนตลอดเวลาก็เลยไม่รู้สึกว่าน้ำลายมีรสอย่างเงี้ยนะจริงๆมี ทีนี้ในส่วนของร่างกายในขณะหลับสนิทอยู่เนี่ย เรานอนท่าเดียวนานมากนะบางทีนะ เรานอนหงายอะ บางทีหลับแบบนอนหงายตรงนั้นอะหลายนาทีเลยแล้วกว่าจะพลิกกลับอีกท่าหนึ่งแล้วไปนอนท่าตะแคงอีกหลายนาทีเลยเหมือนกันนะ แล้วทำไมเราไม่รู้สึกว่าในขณะที่เรานอนหงายนั่นนะเราไม่รู้สึกปวดหลังเลยอะ แต่พอพลิกไปนอน ตะแคงปั๊บก็ยังไม่รู้สึกอีกว่ามันเมื่อยอะทำไมไม่รู้สึก แปลกไหมฮะ ถ้าสังเกตนะไม่รู้สึกตัวเลยว่ารู้สึกเมื่อยหลังจริงๆแล้วนอนไปหลายนาทีแล้วนะฮะบางทีเป็นครึ่งชั่วโมงกว่าจะพลิกอย่างเงี้ยนะหรือไม่อาจเป็นชั่วโมงเลยแบบหลับสนิทเลยไม่ต้องพลิกในส่วนของอิริยาบถอื่นท่าอื่น